เลยละกันครับพี่หมอล่าสุดมีดราม่าค่ะในรอบออดิชั่นซึ่งพี่กะทิกับนางงามจังหวัดหนึ่ง
ค่ะ เออ ค่ะ
เหตุการณ์วันนั้นเป็นยังไงบ้างครับพี่หมอ
เหตุการณ์วันนั้นเอาจริง ๆ เลยก็ตามข่าวก็มีการ brief กันจริงจังกับท่านคณะกรรมการว่าเอาให้ช่วยกระตุ้นกระตุ้นน้องๆ ให้ตื่นให้มันสนุกให้น้องเนี่ยแสดงตัวตนออกมาจริง ๆ เพราะว่าส่วนมากเลยอ่ะการประกวดนางงามเราก็รู้กันอยู่ว่าจะอ่อมไม่อ่อมก็คือวันออดิชั่นก็คือทุกคนรู้แหละว่าเตรียมตัวมา แต่เราอยากจะให้คนเห็นจริง ๆ ว่าไอ้สิ่งที่ไม่เตรียมอ่ะมันมีอะไรอีกไหม เพราะว่าจริง ๆ แล้วเสน่ห์อ่ะเราเชื่อว่าเสน่ห์ของนางงามอ่ะมันอยู่ที่เรื่องของไหวพริบด้วย การที่เราจะเอาใครไปเป็นคนมงก็คือต้องไปทำงานให้เราอ่ะ เราก็ต้องไปออกสื่อด้วยกัน ไปเจอผู้หลักผู้ใหญ่ไปเจอสปอนเซอร์ แล้วคุณมีเรียกว่ามีเสน่ห์ยังไงที่จะดึงดูดให้คนมาสนใจเนาะเพราะว่าแน่นอนเวทีประกวดนางงามจะอยู่ได้อ่ะ ก็คือคนมงก็สำคัญไงเพราะฉะนั้นใครจะมงไม่มงอ่ะมันเริ่มแต่วันออดิชั่นเราก็ต้องบีบกรรมการแบบนั้นแหละนะคะ ซึ่งสำหรับพี่ก็ไม่ได้คิดว่าผิดอะไรนะคะ แต่ต้องบอกก่อนว่าขอแก้ข่าว เราไม่ได้บีบนางงาม เรื่องที่บอกมีการเตรียมฉากอะไรทั้งหมดกับ
ไม่ได้มีกรรมการกับพี่กะทิด้วยใช่ไหมครับ
เออมี
มี
กับกับกรรมการนะบีบว่าให้ช่วยเขาเรียกว่าช็อต
บีฟบีฟ อ่า
ช่วยช่วยช็อตช่วยอ่ากระตุ้นนางงามให้นางงาม
ให้ให้ช่วยช็อตนางงาม
จะได้
กระตุ้น
ตื่นตัว
จะได้เป็น
นางงาม
หน่อย
สีสัน
เป็นเรื่องกระตุ้นนางงาม
อ่า
เออ
ให้แสดงความสามารถแสดงตัวตนของนางงามให้ให้
ใช
แส่ดงว่าตัวนางงามจะไม่รู้มาก่อน
รู้สึก ใช
ไม่รู้ไม่รู้ยังไม่รู้
่ไม่รู้
เพราะฉะนั้นต้องบอกเลยว่า น้องกะทิก็ทำเต็มที่ น้องกะทิทำหน้าที่สำหรับพี่เนาะเต็มที่แล้วก็ก็บอกว่าขอบคุณกะทิด้วยซ้ำไปที่
ใช่ค่ะ
ทำให้เราได้มีกระแสกับเขาบ้างเพราะปีนี้จะบอกว่าเราก็เป็นปีที่สามแล้ว
ใช่ต้องขอบคุณ
มิทานก็ยังรู้จักแค่ในวงทรานแต่ในค่นอื่นๆอ่าหญิงชายทั้งหลายหันมามองมิทานบ้างนะคะ
ใช
เพราะเราทำเต็มที่มากๆนะคะ ต่อให้จะเกิดดราม่าอะไรยังไงก็จะบอกว่ามันเป็นจุดประสงค์ที่ดีของเรามากกว่า เราก็ไม่ได้มีจุดประสงค์ร้ายกับน้องๆนางงามของเราหรอก เพราะไม่มีใครอยากจะทำร้ายนางงามตัวเองอย่างแน่นอน
แล้วขอถามพี่หนิงนิดนึงค่ะในฐานะผู้จัดการกองประกวดนะคะ
ค่ะ
อย่างนี้ภาพลักษณ์เวทีมิทานมันจะเป็นยังไงบ้างอะเพราะตอนนี้กระแสลบ
ภาพลักษณ์เวทีมีทานเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะเป็นปกติอยู่แล้วแต่ทีนี้เนี่ยการที่ทำให้การให้การสิ่งที่ทำให้เรามีดราม่าเนี่ยก็คือเป็นที่ตัวนางงามกับกรรมการถูกต้องไหมคะแต่กรรมการเนี่ยด้วยความว่าจุดประสงค์ของเราเราอยากให้มองที่จุดประสงค์ของเราจุดประสงค์ของเราคืออยากจะให้เด็กแสดงตัวตนที่เด็กยังปิดอยู่ซึ่งการที่เด็กปิดอยู่เนี่ยทำให้เราไม่เห็นตัวตนไม่เห็นไม่สาดแสงไปที่น้อง การที่เราสาดแสงไปให้น้องนั่นคือทำให้น้องอ่ะมีแสงแล้วก็มี empower ขึ้นมาทำให้ตัวน้องเองก็เป็นที่รู้จักกับสังคมเป็นที่รู้จักกับกับตัว กองด้วยและเป็นที่รู้จักกับกรรมการด้วยนั่นเป็นสิ่งที่ดี
อ่ะ
ค่ะ
หลายคนบอกว่าพี่หนิงเตรียมกับพี่หมวยหรือเปล่าก็นั่งข้างกันพี่หมอดูก็นั่งข้างกันทีอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะต้องตาเลยนั่งข้างต้องตา
อ๋ออ่าต้องตาเตรียมไหม
เพราะว่าพี่ต้องตาเป็นคนต้องเป็นคนจัดที่
เมาก่อน ใช่
คือเตรียมมาแล้ว
จริงๆไม่ได้ไม่ได้เชิงเตรียมนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคอนเซปต์ของการประกวดเนี่ยในรอบออดิชั่นเนี่ยก็คือความสวยเพื่อเปลี่ยนโลก แล้วในรอบ สามสิบเจ็ด จังหวัดเนี่ยก็คือเบื้องหลังความงามคุณคือใคร ดังนั้นเราอยากรู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะคุณเป็นมิสทรานจังหวัดต่างๆเนี่ยจริงๆแล้วคุณน่ะคือใคร ที่เรายังไม่ได้รู้อยากจะล้วงลึก
ใช
ซึ่งจริงๆแล้วเราก็ต้องการที่จะสร้างยอมรับว่าเราตั้งใจให้คณะกรรมการได้มีโอกาสช็อตหรือจี้คำถามยิงคำถามให้ตรงใจน้องๆ
่
เพื่อให้น้องได้แสดงตัวตนออกมา
อ่ะ
เพื่อจะได้แบบว่าบางคนมีของเนาะแต่ว่าไม่กล้านำเสนอ
ใช่
ซึ่งเห็นไหมคะว่ามุมมองของของเวทีมิสทรานปีนี้ทำให้น้องสาวงามอย่างกำแพงเพชรเนี่ยแสดงตัวตนตัวตนของตัวเองออกมา ซึ่งต้องบอกว่าก็ก็เป็น mindset เป็นทัศนคติเป็นความชาญฉลาดของน้องๆค่ะ
อ่ะถามพี่มดมาดีกว่าค่ะเครียดไหม
อืม
อ่าครับ
คะพอเกิดดราม่ากับเวทีนี้
จริงๆเราไม่เครียดเลยนะครับพี่พี่รู้สึกว่ารู้สึกว่าพี่พี่ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกว่า happy แล้วก็เครียดหรือว่าอะไรหรือว่าแบบว่าเฮ้ยเวทีเป็นกระแสแต่ว่าก็ได้แอบดีใจเล็กๆว่าเฮ้ยทุกคนทุกคนแบบชายจริงหญิงแท้หรือคนคนปกติเนี่ยได้รู้จักกับเวทีมิสทรานนะครับแล้วก็รู้สึกว่าเออรู้สึกว่ามันเป็นอะไรอ่ะ
สีสันไหม
เอ่อสีสัน
ฮะ
อืมสีสัน
strategy ของเวทีละกัน
ใช่มันเป็นสีสันใช่พี่ว่าเออมันเป็นสีสันของเวทีประกวดทั่วไปอยู่แล้วครับไม่ได้ไม่ได้เครียดเลย
อ่า
ครับ
อ่าอ่ะเห็นที่หมอนกโพสต์ล่าสุดว่าอยากให้จำภาพลักษณ์สองปีคนมงที่ผ่านมาก็มีการทำบุญหรือว่าช่วยเหลือสังคมเยอะแยะไม่ใช่แบบว่า
โอ้
ภาพลักษณ์ที่มาด้านลบอย่างเดียวพี่หมอ
ใช่จริงๆแล้วเนี่ยเอ่อก่อนหน้านี้ก็ต้องบอกก่อนว่าคอนเซปต์ของเราทุกปีเนี่ยเราก็ไม่ได้แค่มีการประกวดความสวยอยู่แล้วโปรเจกต์ของเราจริงๆคือเราต้องการคนที่มีศักยภาพก็คือเราก็คัดคนที่เขาเรียกว่ามีมีหน้าที่อื่นๆให้กับสังคมด้วยอย่างเช่นดรพอลลี่เนี่ยอาจารย์พอลลี่เนี่ยเขาก็ทำเกี่ยวกับเรื่องของฮอร์โมนสำหรับคนข้ามเพศอย่างจริงจังแล้วก็ในสาขาไบโอเคมีที่เขาจบมาด้วยแล้วก็น้องสปอยเนี่ยก็ทำเรื่องของ Gift for You ก็คืออุทิศเพื่อกับคนยากไร้เด็กยากไร้อย่างจริงจังแล้วก็เขาก็สวมบทบาทในหน้าที่ของคุณครูด้วยแต่ไม่เห็นมีแสงอะไรเลย ใช่คืออันนี้พูดตรงๆนะว่า แสงเนี่ยปีนี้เราพิสูจน์ให้สังคมได้เห็นเหมือนกันอย่างหนึ่งพี่คิดว่าเป็นข้อคิดนะ ว่าสังคมยุคปัจจุบันเนี่ยมองอะไรอยู่ มองในเรื่องของ entertainment ด้วยโอ้ยมองในเรื่องของสีสันด้วยมองในเรื่องของดราม่าด้วยอันนี้เราต้องยอมรับความจริงเนาะว่าสังคมปัจจุบันเราอยู่ในยุคสื่อโซเชียล ทุกคนเสพดราม่าถูกไหม เพราะฉะนั้น ถามว่าคุณด่าคนที่เขาทำให้มันเกิดดราม่าอาจจะตั้งใจเหมือนได้เหมือนไม่ได้ตั้งใจก็แล้วแต่เถอะไม่เป็นไรอันนี้ทางเวทีเรายินดีที่จะรับฟังความคิดเห็นแล้วก็ยอมรับในทั้งข้อดีข้อเสียนะคะ แต่อยากจะฝากข้อคิดนิดนึงไงว่าบางครั้งเนี่ย ก็เพราะเราเป็นอย่างนี้ไงเราชอบเสพดราม่าไงเราชอบเสพความระทึกในใจเรา เพื่อไปสนองนิดของต่อมใต้สมองเราแต่อะไรที่มันเรียบง่าย ไม่มีสีไม่มีแสงไม่ไม่กระตุ้นต่อมความรู้สึกความอยากจะรู้ใน กระแสสังคมของคนตีกันมันไม่เกิดขึ้นเนี่ยเราก็ไม่มองใครจะทำดีแค่ไหนบางทีเราก็ไม่มองอันนี้พี่ก็ถือว่าถือว่าปีนี้ เราก็สะท้อนให้เห็นแล้วกันในมุมมองของการเสพสื่อโซเชียลนะคะ
ค่ะปีนี้เป็นยังไงบ้างคะล็อกล็อกคนหมู่มายัง
คำถามนี้ได้ เราได้ <laughs> เราได้ บ้าจ่างถามพี่แต่ปีแรกที่ที่เรา
ได้ค่ะ
ตามทุกปี
ปีนั้นเราบอกว่าเราล็อก
เออ
ล็อกคนมีศักยภาพ
เออ
ปีนี้เขาบอกเลยว่ามันล็อกไม่ได้
อืม
เพราะว่าณวันนี้พูดตรงๆพี่ยังไม่เห็นใครที่
วายแสดงว่ายังไม่มีใครที่กระโดด
โดด มันมี
ยังไม่มีเลย
คนอ่า
วาย
มันมีมันมีที่คะแนนตีตีคู่กันมาใกล้ๆอ่ะอยู่อยู่สักกลุ่มหนึ่งแล้วแต่ที่โดดขึ้นมาแล้วให้เราล็อกได้เลยมัน
นะนี่คง ใช่ ใกล้ๆกัน
ยังไม่มี
ยังไม่มี
ค่ะอย่างนี้รอบ final prelim ติดตามได้ทางช่องทางไหนบ้างที่อยากจะซื้อบัตรหรือว่าอยากจะไปชมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะงั้นขอเป็นพี่หนิงเลยนะคะพี่หนิงค่ะ
ก็ซื้อบัตรนะคะอ่ารอบรอบ final นะคะ วันที่ สิบสาม ธันวาคมนะคะ ที่ฟินิกซ์แกรนด์ฮอลล์ชั้น ห้า นะคะ แล้วก็สามารถซื้อบัตรได้ที่บ้านฟ้า Facebook นะคะ ทางเพจ Miss Trans Thailand นะคะ ซึ่งเรามีคะแนนให้กับเด็กๆด้วย ซื้อบัตร หนึ่งใบ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทมีคะแนนให้เด็กยี่สิบ
คะแนนยี่สิบ
คะแนนนะคะแล้วก็
ยี่สิบพอยต์
ซื้อบัตร วี ไอ พี นะครับ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทมีคะแนนให้เด็กห้าสิบ
มีคะแนนห้าสิบ
คะแนน ซึ่งเด็กๆ เนี่ยจะสะสมคะแนนสกอร์ไปเรื่อยๆกันเรื่อยๆ แล้วก็ใครที่ได้รวมกับ Popular Vote คะแนน Popular Vote รวมกันแล้วเนี่ย ได้คะแนนเยอะที่สุดจะเข้ารอบ Fast Track สิบ คนสุดท้ายสิบ
สิบคนเลยเหรอคะ
คนสุดท้ายค่ะ ซึ่ง Fast Track สิบ คนสุดท้ายเนี่ยอาจจะไม่ใช่คนที่เข้ารอบ ยี่สิบ ก็ได้หรืออาจจะเข้ารอบ
อ่า
ยี่สิบก็ได้
อ่า
แต่ถ้าสมมุติว่าไม่ได้เข้ารอบ ยี่สิบ อย่าเพิ่งนอย เพราะว่าสามารถเข้ารอบ สิบ คนได้ Fast Track เลย ไปนั่งรอสวยๆเลยค่ะ ใส่ชุดราตรีสวยๆเลยตอบคำถาม
อ่า ค่ะ
สิบ คนสุดท้ายค่ะ
วันที่เท่าไหร่นะคะ
วันที่ สิบสามธันวาคมค่ะ
สิบสามแต่ตอนนี้สามารถซื้อบัตรได้เลย
สามารถซื้อบัตรได้เลยได้
สถานสถานที่ที่ไหนนะ
เพจ Miss Trans Thailand นะคะ สถานที่คือฟีนิกซ์นะคะ สิบสาม ธันวาคมฟีนิกซ์แกรนด์ฮอลล์ประตูน้ำนะคะ
ไม่ล็อกใช่ไหมคะพี่หนิง
ไม่มีเท้าค่ะ
ไม่ล็อกไม่ล็อก
อ่า
ทุกวันนี้ยังไม่รู้เลย เอาตรงนะ ทุกวันนี้คือทุกคนสวยมาก
เออ
ซึ่ง
คะแนน
ซึ่งคนสวยมาก
ใกล้เคียงกันมาก
คนไม่ no คนสวยเยอะ ความสามารถก็ลดน้อยลง คนสวยน้อย ความสามารถเยอะมากซึ่งบางคนมีทั้งสวยและความสามารถ
อ่า
เราก็ลำบากใจจริงๆ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นคือ เราก็พยายามคัดสรรให้ดีที่สุดเพื่อองค์กร Miss Trans Thailand ของเราค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ ภาพนี้ก็อินเสิร์ตนะคะ